สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป part เนื้อหาของเรื่องกรดเบสนะคะ คลิปสุดท้าย เออคลิปสุดท้าย เรื่องสุดท้ายแล้วกันนะคะ ก็คือสารละลายบัฟเฟอร์นะคะ สารละลายบัฟเฟอร์เนี่ย หลักของสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยมันคือสารละลายที่ในตัวสารละลายอะค่ะ จะมีจะมีสารที่เป็นคู่กรดแล้วก็คู่เบสกัน เวลาเราใส่กรดหรือใส่เบสอื่นๆลงไปในปริมาณเล็กน้อยจะทำให้ค่า pH ของสารละลายเนี่ยค่ะไม่เปลี่ยนของสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยไม่เปลี่ยน ซึ่งถ้าเป็นสารละลายทั่วไปสารละลายปกติเวลาหยดกรดหยดเบสลงไปค่า pH มันก็จะเปลี่ยนไปในทันทีนะคะ ดังนั้นคุณสมบัติของบัฟเฟอร์ก็คือช่วยทำให้ค่า pH เปลี่ยนแปลงน้อยนะคะทำให้ค่า pH เปลี่ยนแปลงน้อยมากๆ เมื่อเติมกรดหรือเบสลงไปเล็กน้อย ก็จะมีแลบนะคะกรดเบสเป็นเป็นบทที่มีแลบเยอะมากนะ อันนี้เขาก็จะทำการเปลี่ยนแปลง เออทำการทดลองว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง pH ของน้ำแล้วก็สารละลายผสมระหว่างกรดแอซิติกกับโซเดียมแอซิเตตหรือเปล่า กรดแอซิติกกับโซเดียมแอซิเตตตรงนี้ค่ะ คือกรดอ่อน แล้วก็เกลือของกรดอ่อน ซึ่งถ้าสมมติแยกออกมามันคือกรดนะคะ มันเป็นคู่กรดคู่เบสกัน ซึ่งมันจะสามารถรับและให้ มันสามารถรับโปรตอน มันสามารถรับโปรตอนได้นะคะ มันสามารถรับไฮดรอกไซด์ออนได้ รับกรดรับเบสได้ ทำให้มัน balance ความเป็นกรดเป็นเบสได้ ก็คือเท่ากับว่าแลบเนี่ยเขาทดลองสารละลายบัฟเฟอร์ วิธีการทดลองนะคะ เขาก็จะใส่ใส่น้ำกลั่นเป็นหลอด เอ่อ เป็นหลอด control นะคะ เป็นหลอดเปรียบเทียบลงในหลอดหนึ่งหลอดสอง ส่วนหลอดสามหลอดสี่ตรงนี้ค่ะ ก็จะใส่คู่กันของกรดแอซิติกกับโซเดียมแอซิเตต หลังจากนั้นก็หยด indicator ลงไป แล้วเขาก็หยดไฮโดรคลอริกลงไป หยดโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เวลาหยดกรดลงไปในสารละลายที่เป็นน้ำ pH ก็เปลี่ยนเลยค่ะ pH ก็ลดลงไปเลย สีมันก็จะเปลี่ยนไปเฉดนี้เลย แต่แต่ในหลอดที่มีโซเดียมแอซิเตตกับกรดแอซิติกอยู่อะค่ะ pH ไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ pH เปลี่ยนน้อยมากๆ สียังคงเป็นกลางๆตรงนี้อยู่ เหมือนกันกับกรณีที่หยดโซเดียมไฮดรอกไซด์ หยดโซเดียมไฮดรอกไซด์ปุ๊บ สี สีของสารละลายเมื่อหยดโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปในน้ำ น้ำกลั่นนะคะ มา part นี้เลย แต่กรณีที่หยดลงไปในสารละลายที่เป็นสารละลายบัฟเฟอร์นะที่เราจัดเตรียมไว้ สีของสารละลายจะไม่ค่อยเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ โอเค อันนี้ก็จริงๆครูก็อธิบายเบื้องต้นไปเนาะ เวลานักเรียนต้องไปทำแลบที่โรงเรียนนักเรียนก็จะเห็นความแตกต่างชัด แล้วก็จะเข้าใจมากขึ้น คือปกติอะนะ เรา เราก็จะทดลองเพื่อสรุปใช่ไหม แต่สำหรับครูอะ อันนี้ อันนี้ อันนี้อาจจะขัดหลักการ critical thinking ใดๆก็ตาม แต่ครูรู้สึกว่าถ้าเรารู้ทฤษฎีไปบ้าง แล้วเวลาเราทำแลบอะ มันจะทำให้เราอะเอา เอาทฤษฎีที่เรามีอะไปประกอบกับผลการทดลองแล้วเราจะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้เขาก็จะสรุปให้ว่าจากกิจกรรมนะคะ เขาจะเห็น เราจะเห็นสีว่าตัวเนี้ยคือบัฟเฟอร์ ตัวเนี้ยคือน้ำ ตัวเนี้ยคือบัฟเฟอร์ ตัวเนี้ยคือน้ำ ก่อนหยดโซเดียมไฮดรอกไซด์ ก่อนหยดโซเดียมไฮดรอกไซด์นะ น้ำเป็นสีนี้ บัฟเฟอร์เป็นสีนี้ แต่พอหยดโซเดียมไฮดรอกไซด์ไปปุ๊บ น้ำเปลี่ยนสีเลยเห็นไหมน้ำเปลี่ยนสีชัดเลย ส่วนบัฟเฟอร์ยังคงเป็นสีเดิมอยู่ ยังคงเป็นสีเดิมอยู่ โอเคไหมแปลว่า มีมีอะไรหยดลงมาเล็กน้อยนะ ไม่สามารถทำให้ พี เอช ของมันเปลี่ยนได้ แต่ไม่ใช่เทไปแบบครึ่งแก้วอะไรอย่างนั้น มันก็บัฟเฟอร์ก็เอาไม่อยู่นะคะ โอเคไหมนะคะ ทีนี้เนี่ยครูบอกว่าสารละลายบัฟเฟอร์ค่ะจะต้องเป็นคู่กรดคู่เบสกัน ตัวอย่างสารละลายบัฟเฟอร์ที่ข้อสอบมักออกนะ คือหนึ่งคือให้นักเรียนอ่ะ พิจารณาให้ได้ว่าสารที่เขากำหนดให้อ่ะใช่บัฟเฟอร์หรือไม่ใช่บัฟเฟอร์ แล้วก็แบบที่สองก็คือให้เขียนสมการการทำงานของบัฟเฟอร์นะ ซึ่งเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ อันดับแรก ถ้าเขาเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ครูนิยามสารละลายบัฟเฟอร์อย่างนี้ดีกว่าว่าบัฟเฟอร์เนี่ยคือตัวอ่อน <coughs> ตัวอ่อนคืออะไร ตัวอ่อนคือกรดอ่อนก็ได้หรือเบสอ่อนก็ได้ บวกเกลือของมัน เกลือของมัน เช่น ถ้ามันเป็นกรดอ่อนก็จะต้องเป็นเกลือของกรดอ่อนตัวนั้น โดยพอเวลาเป็นเกลือของกรดอ่อนตัวนั้นแตกออกมาปุ๊บ แตกออกมาปุ๊บ สองตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นคู่กรดคู่เบสกัน คือโปรตอนต่างกันหนึ่งตัว นะคะ อ่ะดูตัวอย่างเช่นนี่แอซิติก <coughs> กับโซเดียมแอซิเตต ตัวนี้นะคะคือกรดอ่อน ตัวนี้คือเกลือของกรดอ่อน พอเวลาแยกออกมาเป็นคู่กรดคู่เบส ตัวนี้ก็คือคู่กรดถูกไหม โซเดียมแอซิเตตตรงนี้เป็นเกลือมันก็โดนตัดออกมา มีแค่นี้ ซี เอช สาม ซี โอ ลบ อันนี้ก็เป็นคู่เบส อันนี้ก็เป็นคู่กรด ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้กับตัวนี้ นะคะ กรดฟอสฟอริก ตัวนี้ก็คือโซเดียม นะคะ นี่ก็แยกออกมา แยกตัวนี้ออกมา ตัวนี้ออกมา เห็นไหม เป็นคู่กรดคู่เบสกัน ตัวนี้ ตัวนี้ เห็นไหม เอาโซเดียมออก เอาโซเดียมออก ก็จะเป็น เอช สอง พี โอ สี่ ลบ กับ เอช พี โอ สี่ สอง ลบ นะคะ ต่อไปตัวนี้ ตัดเกลือออก มันก็จะเป็นตัวนี้ เห็นไหม ไฮโดรเจนต่างกันแค่หนึ่งตัวนะ ไฮโดรเจนต่างกันมากกว่าหนึ่งตัวก็ไม่เป็นบัฟเฟอร์นะ นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่คู่กรดคู่เบสกัน ตัวนี้ เห็นไหม ซี โอ สาม สอง ลบ แอมโมเนียมนี่ตัดนี้ กับแอมโมเนีย นะคะ ทีนี้เนี่ยกรณีนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นสารละลายผสมระหว่างตัวอ่อนกับเกลือของมัน มันก็จะมีบางกรณี มันก็จะมีบางกรณีที่บัฟเฟอร์เกิดจาก สารอะไรก็ได้ทำปฏิกิริยากัน แต่เงื่อนไขของของปฏิกิริยานั้นคือ มันจะต้องมี เกลือของตัวอ่อน แล้วก็ต้องมีตัวอ่อนเหลือ นะคะ ตัวนี้แต่ตัวนี้เป็น basic หลักๆของบัฟเฟอร์มีพิจารณาสองแบบ นะคะ เขาก็เลยบอกว่าสำหรับน้ำและสารละลายทั่วไปเติมเติมกรดเนี่ยทำให้ไฮโดรเนียมไอออนเพิ่มขึ้น เติมเบสทำให้ไฮดรอกไซด์ไอออนเพิ่มขึ้น ในขณะที่ถ้าบัฟเฟอร์เนี่ยมันจะมีคู่กรดคู่เบสที่ ไปจับกรดกับเบสที่เติมลงไปทำให้ควบคุมไม่ให้ความเข้มข้น ของทั้งไฮโดรเนียมและไฮดรอกไซด์เนี่ยเปลี่ยนมากเกินนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้ามันเป็นการผสมระหว่างแอมโมเนียกับแอมโมเนียมคลอไรด์ ตัวที่เป็นคู่กรดคู่เบสมันก็คือแอมโมเนียกับแอมโมเนียมไอออน พอเวลาเติมไฮโดรเนียมไอออนลงไปไฮโดรเนียมคือกรดใช่ไหม เติมกรดลงไปตัวเบสตัวคู่เบสมันก็จะมารับ ดังนั้นแอมโมเนียก็จะมารับไฮโดรเนียมไอออน รับโปรตอนจากไฮโดรเนียมไอออน จากแอมโมเนียก็กลายเป็นแอมโมเนียมไอออน เพราะว่ารับไฮโดรเจนไอออนไปหนึ่งตัว ดังนั้นไฮโดรเนียมไอออนเมื่อให้ไฮโดรเจนหนึ่งตัวไอออนบวกหนึ่งตัวกับแอมโมเนียไปตัวมันก็เลยเหลือน้ำซึ่งมันก็จะเป็นกลาง มันก็จะกลับไปเป็นสารละลายใหม่ นะคะ เหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่ามีการเติมไฮดรอกไซด์ลงไปไฮดรอกไซด์เป็นเบสตัวที่จะมาจับต้องเป็นคู่กรดถูกไหมพอคู่กรดมาจับปุ๊บคู่กรดอะค่ะก็จะให้กรดกรดคือผู้ให้โปรตอนถูกป่ะคะมันก็จะให้ไปกับไฮโดรเนียมกับกับไฮดรอกไซด์ไอออน ตัวนี้มันให้ไปมันไม่ได้ให้แค่โปรตอนแต่ว่ามันให้ไฮโดรให้ไฮมันไม่ได้ให้แค่ไฮโดรเจนมันให้เป็นไฮโดรเจนไอออน มันก็ให้ไฮโดรเจนหนึ่งตัวไอออนบวกหนึ่งตัวจากไฮดรอกไซด์ไอออนก็กลายเป็นน้ำ แอมโมเนียมไอออนก็กลายเป็นแอมโมเนีย นะคะ ดังนั้นตัวเพิ่มไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ย pH ก็ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นหลักการนี้นะคะเราก็เลยสามารถอธิบายและสรุปได้ว่าบัฟเฟอร์ค่ะที่สามารถคุม pH ได้ดีเนี่ยควรมีอัตราส่วนความเข้มข้นคู่กรดคู่เบสเท่ากับหนึ่งก็คือ balance กันมีทั้งคู่กรดและคู่เบสเนี่ยในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน นะคะหรือถ้ามันไม่ได้เท่ากันพอดีเป๊ะมันอาจจะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สิบ ได้ นะคะแต่ถ้าแต่ถ้าอยากให้มันควบคุมได้ดีอยากให้มันควบคุมอยากให้บัฟเฟอร์มันทำงานได้ดีมันควบคุม pH ได้ดีมันก็อาจจะต้องเป็นบัฟเฟอร์ที่มีความเข้มข้นสูงหน่อยเหมือนแบบถ้าความเข้มข้นสูงก็คือมีตัวที่จะไปจับไฮดรอกไซด์ไอออนกับไฮโดรเนียมไอออนเยอะ นะคะแค่นั้นเอง นะคะ ถ้าเราเอาสมการตัวนี้นะคะมาเขียนค่า K เนาะตัวนี้กรดบวกน้ำได้เอ่อได้ไฮโดรเนียมไอออนกับกับกับเกลือนะคะ ก็จะได้เป็นไฮโดรเนียมไอออนกับตัวนี้กับตัวนี้ทีนี้เวลาเรา เวลาเราอยากรู้ค่า pH ใช่ไหมคะอยากรู้ค่า pH ตรงเนี้ยเราสลับก่อนนะเราอยากรู้ค่า pH เราก็ต้องรู้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเราก็จะสลับ เค เอ เอานี้ขึ้นไปคูณเอาก้อนนี้ลงไปหาร นะ เค เอ อยู่เฉยๆนะเอาก้อนเนี้ย เราเอาใหม่นะเราอยากรู้ไฮโดรเนียมไอออนนะ คือก้อนนี้ เค เอ อยู่เฉยๆ ก้อนนี้ ขึ้นไปคูณ เนี่ยเนี่ยเอาก้อนเนี้ยขึ้นไปคูณแล้วก็ติดไอออนลบเนี่ยลงไปหารมันก็จะได้มาเป็นตัวนี้ ทีนี้พออยากรู้ค่า pH ปุ๊บก็จะ take log เข้าไปนะคะก็จะเป็น pH นะคะ pH ก็คือลบ log ไฮโดรเนียมไอออนก็จะกลายเป็น พี เค เอ ลบ log ไฮโดรเนียมไอออนก็คือลบ log สองตัวนี้ นะคะสูตรจริงๆแล้วแต่ถ้าถ้าที่ครูใช้แล้วแบบจำได้แบบ make sense ครูก็จะใช้สูตรบนแต่บางกรณีถ้าสมมติว่ามันต้องหา pH เลยอะค่ะสูตรล่างก็จะก็จะเอ่อสูตรล่างก็จะพร้อมใช้งานมากกว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเราจำได้ไหมนั่นแหละถามว่าอ้าวแล้วทำไงให้จำได้ ก็ ก็ก็ต้องทำโจทย์อะ ทำไงให้จำได้ก็ต้องทำโจทย์เออ นะคะ จำจำไปนะ สมมุตินะ จำสูตรได้นะ ไม่เคยทำโจทย์นะ ใช้ไม่เป็นหรอก จริง ใช้ไม่เป็น ทำไม่ได้อยู่ดีนะคะ โอเค ดังนั้นสรุปเขาก็จะบอกว่าค่า pH ของสารละลายเนี่ย ของบัฟเฟอร์นะ ขึ้นอยู่กับค่า K นี่ไง pH ขึ้นอยู่กับค่า K แล้วก็ขึ้นอยู่กับอัตราส่วนความเข้มข้นของตัวนี้ของกรดต่อเกลือ โดยถ้ากรดกับเกลือมีความเข้มข้นเท่ากัน ค่า pH ก็จะเท่ากับ พี เค เอ เลย เพราะว่าตรงนี้มันก็คือหารกันได้หนึ่งเนาะ ล็อกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าบัฟเฟอร์มีความเข้มข้นของกรดมากกว่า pH ก็จะมีค่าต่ำกว่า เพราะว่าถ้าตรงนี้มากใช่ไหม ลบล็อกค่ามาก มันก็ตรงเนี้ยมันก็ พี เค เอ ลบค่ามากๆ pH มันก็จะลดลงนะคะ แต่แต่แต่ถ้าสมมุติว่าเกลือมากกว่า เกลือมากกว่าก็คือค่าลบล็อกมันน้อย ลบล็อกน้อย ค่ามันก็จะเป็นไง ลบ ลบ ลบน้อยๆอ่ะ ค่ามันก็จะเยอะนะคะ pH มันก็จะมากกว่า จริงๆตรงนี้ไม่ต้องจำหรอก เขาอธิบายตามสมการนะ จำสมการจำสูตรได้ เอาไปใช้งานได้แค่นั้นพอนะคะ โอเค ทีนี้บางคนอ่ะเข้าใจว่าเติมน้ำปุ๊บจะทำให้ค่า pH เปลี่ยนหรือเปล่า ทีนี้การเติมน้ำนะคะ มันทำให้ความเข้มข้นของกรดและเกลือลดลงก็จริง แต่ว่ามันลดทั้งคู่ ดังนั้นความเข้มข้นอ่ะตรงนี้มันยังเท่าเดิม ความเข้มข้นของกรดต่อเกลือตรงนี้มันยังเท่าเดิม ดังนั้น pH ของบัฟเฟอร์ไม่เกี่ยว ไม่เปลี่ยนนะคะ อ่ะ ลองเช็คตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรวจสอบความเข้าใจ อยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าสารละลายบัฟเฟอร์ตัวนี้ควบคุม pH ของสารละลายเมื่อมีการเติมกรดและเบสเล็กน้อยได้อย่างไร พร้อมเขียนสมการที่เกี่ยวข้อง มันควบคุมได้ก็คือถ้าสมมติว่ามันมีการเติมกรดเข้าไป ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ตัวเกลือตรงนี้นะ มันก็จะแยกเป็นแค่นี้ ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบ ตัวนี้ไม่ได้ใช้งาน ใช่ไหมคะ พอเวลาเติมกรดลงไปเกิดอะไรขึ้น เติมกรดลงไปตัวที่เป็นเบสก็จะมารับ ก็จะเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบ นี่รับกรดเข้าไป มันก็จะกลายเป็นรับไฮโดรเจนเข้าไปเนาะ มันก็จะเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช บวก เอช ทู โอ แต่ถ้าสมมติว่ามันมีการเติมเบสเข้าไป ถ้าเติมเบสเข้าไปมันเป็นไง มันก็ตรงข้ามกันถูกไหม ตัวที่มารับก็จะต้องเป็นอะไร ก็จะต้องเป็นกรด ถ้าเติมเบสเข้าไปก็จะเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช บวก ไฮดรอกไซด์ไอออน ตรงนี้ที่เหลือมันก็จะเป็นเกลือ ซี โอ โอ ลบ บวก บวกอะไรอะ บวกน้ำ เห็นไหมมันวนอะ มันวนกันไปวนกันมาเนี่ย ตัวนี้มันเป็นสารตั้งต้นอยู่ในสมการอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เป็นสารตั้งต้นอยู่ในปฏิกิริยาอยู่แล้วนะคะ ต่อไปตรวจสอบความเข้าใจ ข้อสอง สารละลายต่อไปนี้ควบคุม pH ได้ดีที่สุด ถ้ามันจะควบคุม pH ได้ เราก็ต้องพิจารณาก่อนว่ามันเป็นบัฟเฟอร์หรือเปล่า ถ้ามันเป็นบัฟเฟอร์ทั้งหมด ตัวที่จะควบคุมได้ดีที่สุด คือจะต้องเป็นบัฟเฟอร์ที่มีความเข้มข้นสูงสุด เช็คนะ ไฮโดรคลอริกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ รวมกันได้เกลือบวกน้ำ เอ้า เกลือก็คือเป็นเกลือโซเดียมคลอไรด์ธรรมดา ไม่ใช่เกลือของกรดอ่อน แล้วก็ไม่มีตัวอ่อนเลย กรดแก่กับเบสแก่ทั้งคู่ ข้อนี้ไม่ใช่บัฟเฟอร์ ตัวนี้ กับตัวนี้อ่ะเป็นเป็นเป็นคู่กรดคู่เบสกันที่เป็นตัวอ่อน อันนี้น่าสนใจ อันนี้ก็เป็นเกลือเกลือของกรดอ่อนกับกรดอ่อนอ่ะอันนี้ก็เป็นบัฟเฟอร์ อันนี้นะเป็นบัฟเฟอร์เป็นบัฟเฟอร์ ตัวนี้อ่ะ กรดกับกรดอ่อนกับเกลือของกรดอ่อนก็เป็นบัฟเฟอร์ ทีนี้ถามว่าใครที่จะควบคุม pH ได้ดีที่สุด บัฟเฟอร์ที่ควบคุม pH ได้ดีที่สุดต้องเป็นบัฟเฟอร์ที่มีความเข้มข้นสูงสุดกรณีนี้คือข้อ สองจุดสี่ ค่ะ เพราะว่านี่ไง ความเข้มข้นของเขาคือ ศูนย์จุดห้า ตัวอื่นมันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ข้อ สาม pH ของสารละลายบัฟเฟอร์ที่เป็นแอมโมเนียกับแอมโมเนียมคลอไรด์สัมพันธ์กับค่า พี เค เอ ของแอมโมเนียมไอออนและอัตราส่วนความข้นของแอมโมเนียมไอออนและแอมโมเนียอย่างไง ปกติแล้วนะคะ pH ของบัฟเฟอร์เนี่ยขึ้นอยู่กับค่า พี เค เอ เลย ถูกไหม แล้วก็อัตราส่วนความเข้มข้นของแอมโมเนียมไอออน กับแอมโมเนียก็คือตามที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าสมมติว่าแอมโมเนียมีความเข้มข้นมากกว่า นะคะ pH เอาใหม่ ถ้าสมมุติแอมโมเนียกับแอมโมเนียมไอออนมีความข้นเท่ากัน pH ของบัฟเฟอร์เท่ากับ พี เค เอ ถ้าความเข้มข้นของแอมโมเนียมมากของแอมโมเนียมากกว่าของเบสมากกว่า ของเบสมากกว่า pH ก็จะสูงกว่า พี เค เอ แต่ถ้าความข้นของเกลือมากกว่า pH ก็จะต่ำกว่า พี เค เอ ไม่ต้องจำเอาสมการมาเทียบ นะคะ การเตรียมบัฟเฟอร์นะคะ อันนี้เมื่อกี้ที่ครูแอบเกริ่นไปแล้วว่า นอกจากการเตรียมจากกรดอ่อนกับเกลือของกรดอ่อน หรือเบสอ่อนกับเกลือของเบสอ่อน มันยังเนี่ยบัฟเฟอร์จริงๆ key หลักมันคือนี้นะกรดอ่อน เกลือของกรดอ่อน แต่ครูใช้คำว่าตัวอ่อนกับเกลือของมันนะคะ เบสอ่อนกับเกลือของเบสอ่อน มันสามารถเอากรดอ่อนมาบวกเบสแก่ หรือเบสอ่อนทำบวกกับเบสแก่ได้ แต่ในปฏิกิริยานั้นๆ จะต้องมีตัวอ่อนเหลือ เนี่ย จะต้องมีตัวอ่อนเหลือ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอมีตัวอ่อนเหลือใช่ไหมผลิตภัณฑ์มันจะเกิดเกลือของตัวอ่อนอยู่แล้ว มันก็จะกลายเป็นอ้าวมีตัวอ่อนเหลือ แล้วก็มีเกลือของตัวอ่อนก็จะเป็นบัฟเฟอร์ได้ นะคะ อืม อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหม นี่นะกรดแอซิติกทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ แอซิติกเป็นกรดอ่อน โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ พอทำปฏิกิริยากันปุ๊บมันก็จะได้โซเดียมแอซิเตตซึ่งตัวนี้เป็นเกลือของกรดอ่อนกับน้ำ มันจะเป็นบัฟเฟอร์คือกรณีที่ตัวนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ แต่สารตั้งต้นจะต้องเป็นตัวนี้เหลือ มันถึงจะเป็นบัฟเฟอร์ได้เห็นไหม แต่ถ้าสมมติว่าในปฏิกิริยานั้นๆ ตัวนี้หมด แล้วโซเดียมไฮดรอกไซด์เหลือ กรณีนี้ไม่ใช่บัฟเฟอร์สำหรับสมการนี้ โอเคไหม แค่นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูอีก หนึ่งสไลด์มันข้ามไป อืม นี่ เห็นไหม ครูบอกแล้วว่าตรงนี้ค่ะ สมมุติกราฟ อันนี้เป็นกราฟการไตเตรตเนาะ โซเดียมไฮดรอกไซด์เพิ่งใส่ โซเดียมไฮดรอกไซด์ตอนแรกๆค่ะยังน้อยอยู่ แสดงว่าช่วงแรกๆตรงนี้ค่ะ จะเป็นกรดแอซิติกเหลือ มันก็จะเป็นบัฟเฟอร์ แต่ถ้าใส่โซเดียมไฮดรอกไซด์ล้นพรวดไปแล้ว โซเดียมไฮดรอกไซด์เหลือเยอะเกิน ตรงนี้ก็จะไม่ใช่บัฟเฟอร์แล้ว ช่วงบัฟเฟอร์ก็จะเป็นช่วงที่มีตัวอ่อนเหลือ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นแล้ว นะคะ โอเค ขอตรวจสอบความเข้าใจอีกหนึ่งอีกหนึ่งอัน เขาถามว่าสารละลายผสมคู่ใดต่อไปนี้ควบคุม พี เอช ได้ดีที่สุด เลือกเลย หนึ่ง เช็คว่าใช่บัฟเฟอร์ไหม เออ สอง ถ้าเป็นบัฟเฟอร์มีความเข้มข้นมากสุด ก็จะควบคุม พี เอช ได้ดีที่สุด ตัวนี้ค่ะ กับตัวนี้ทำปฏิกิริยากัน ดูนะ ทำปฏิกิริยากัน แล้วดูก่อนว่าใครเหลือ ตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบ คูณกันเร็วๆ คูณในใจ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ห้า ใครเหลือ ตัวนี้เหลือ ตัวนี้เป็นกรดอ่อน แล้วผลิตภัณฑ์มันก็จะเป็นโซเดียมฟอสเฟต ถูกไหม มันก็จะเป็นโซเดียมฟอสเฟต อืม มันก็จะเป็นแบบนี้ เขียนสมการให้ดู ต้องเขียนไหม มันก็จะเป็น ไม่ต้องเขียนสมการก็ได้ดูแค่ตัวนี้ว่า ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เหลือ อ่ะครูไฮไลท์ตัวเหลือแล้วกัน ตัวนี้เหลือ ซึ่งถ้ามันทำกันแบบนี้ค่ะ มันมีตัวอ่อน แล้วมันก็มีตัวนี้ มันก็จะได้ มันก็จะได้โซเดียมฟอสเฟต ไม่ใช่ ต้องเป็นโซเดียมแบบนี้ พี โอ สี่ เอช สอง เอาใหม่ เอ็น เอ เอช สอง พี โอ สี่ นี่ ตัวนี้เป็นเกลือของกรดอ่อน แล้วก็มีกรดอ่อนเหลือ โอเค ตัวนี้เป็นบัฟเฟอร์ ข้อต่อไป กรดอ่อนกับเบสแก่ ดูนะ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบ อันนี้หมดพอดี หมดพอดีไม่มีใครเหลือไม่ใช่บัฟเฟอร์ อันนี้ตัวอ่อน ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบ หมดพอดี ไม่ใช่บัฟเฟอร์ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบ หมดพอดี โอ้โห แล้วอันนี้เป็นตัวแก่ทั้งคู่ด้วย ไม่ใช่บัฟเฟอร์อยู่แล้ว สรุปตัวที่เป็นบัฟเฟอร์คือตัวนี้ ไม่ได้ต้องเทียบความเข้มข้นเลย เหมือน เหมือนโจทย์มันถามว่าข้อใดเป็นบัฟเฟอร์ เออ มันถามแค่นี้นะคะ โอเคไหมนะคะ น่าจะจบแล้วล่ะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่ สิบจุดแปด เหมือนเดิม ลองทำมาก่อน ลองทำมาก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกันเฉลยในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะ ใครสนใจอยากเรียนแบบเข้มข้นเวอร์ชั่นเข้มข้นนะ ในราคาประหยัดนะคะ สมัคร Membership ครูได้นะคะ แนะนำเพื่อนมาดูกันด้วยนะ คลิปฟรีก็มีตลอดเหมือนกัน อยากให้ครูทำอะไรลงช่องก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ